สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบ นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะ วันนี้ถ่ายบรรยากาศนะคะ ที่โรงพยาบาลนะคุณป้าหมอยังอยู่โรงพยาบาลนะคะยังคุณยังดูแลคุณแม่อยู่นะคะ พี่น้องคะนะ แล้วก็เริ่มทำคลิปเป็นปกติให้กับพี่น้องก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไปกับพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วเนี่ย พี่น้องคะเออป้าหมอต้องขออภัยนะด้วยด้วยด้วยความที่จะต้องเอาภารกิจหลักก่อนนะคะ ก็คือการดูแลคุณแม่ พี่น้องคะป้าหมอเป็นห่วงเนาะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ พอเราไม่สบายแล้วเนี่ย ปรากฏว่าชีวิตของเราก็จะไม่สำราญนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ดูบรรยากาศและอาจจะมีเสียงนะคะ นกกระจอกเข้ารังอ้านี่เป็นนกนางแอ่นหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะมาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะไพ่ตัวตนขึ้นนะคะค่อนข้างที่จะดีก็คือหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยก็คือความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะนี่แล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ส่วนในเรื่องของกิจการการงาน ในเรื่องของลูกค้า ในเรื่องของหุ้นส่วนโอเคอยู่นะคะ ในลักษณะแบบนี้ แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเลยค่ะพี่น้องค่ะเนื่องจากว่าขึ้นสิบดาบและก็ เจ็ดดาบนั่นหมายถึงเรื่องของสุขภาพ อ่าอันที่หนึ่งคือเรื่องสุขภาพนะคะพี่น้องวันอาทิตย์จ๋านะสุขภาพดูว่าไม่ค่อยโอเคในส่วนหลังเอ็นข้อกระดูกนะคะ พี่น้องและก็ไขมันความดันด้วยนะคะโดยเฉพาะกระดูกส่วนหลังและเข่านะส่วนที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือเรื่องของ นะคะอาจจะมีข่าวไม่ดีกับนะคะญาติสนิทมิตรสหายหรืออย่างไรก็อาจจะไม่สบายหรืออย่างไรเนี่ยนะคะอ่าและก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้ และมันอาจที่จะอาจจะถูกเปิดเผยก็ได้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะพี่น้องต้องเตรียมรับไปดีนะแต่ถ้าเราปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้แล้วดูว่ามันหนักเราก็จะต้อง ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะ ขอความช่วยเหลือนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะสำหรับเจ็ดดาบขึ้นนะ คราวนี้มาดูนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะเลขหน้าไพ่เอ่อเลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งสามแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะหนึ่งสามศูนย์เจ็ดค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ ให้งานค่อนข้างที่จะดีนะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ โชคดีนะคะ มีโชคมีลาภเข้ามือ โชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหากับคนรักนะคะอ่าก่อนหน้านี้น้อยๆกับคนรักอยู่ พี่น้องวันจันทร์ก็สามารถที่จะเคลียร์ได้นะคะ หรือเกิดรักหวนได้สำหรับ The Lover นะคะอ่ารอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ พี่น้องขานะมีโชคมีลาภเข้ามือนั่นเองสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าบริวารคนรักคนในในครอบครัว ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะเกี่ยวข้องกับคนรักคนในครอบครัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหกหนึ่งเก้าแล้วก็หกค่ะหกหนึ่งเก้าหกค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นได้ฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งและเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของบุญกุศลนะคะบุญกุศลหนุนนำนะคะพี่น้องคะอาจจะทำบุญทอดกฐินนะคะอ่าในแต่ละวัดก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่อง เปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานส่วนในเรื่องของกิจการการงานดีเยี่ยมนะคะหุ้นส่วนดีเจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอนะคะ ผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นอ่าว่าอย่างนั้นนะคะรวมถึงคู่ค้านะสำหรับสองไม้เท้าถือว่าไพ่ค่อนข้างออกดีทุกตัวเลยนะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสามเก้าแล้วก็ หนึ่งสี่สามเก้าหนึ่งสี่ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธ กลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะขึ้นเดเวอร์พบทางออกทางสว่างเหมือนกันนะคะความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะสำหรับพุธกลางวันนั้นเด่นทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานและเรื่องของการเงินมองช่องทางในเรื่องของวิธีการหาเงินเขาบอกว่ามีเม็ดเงินกองอยู่จริงนะคะทั้งเจ็ดเหรียญนะกองอยู่โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะสำหรับสี่ไม้เท้าฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันเด่นมากเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสองหนึ่ง แปดเจ็ดสองหนึ่งแปดเจ็ดค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะนะคะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันอ่าพุธกลางคืนไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้ เดินทางไปไหน นะไปทำกิจทำการไปแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้นี่นะสำหรับผูกดาบ และก็ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเริ่มงานใหม่นะ มีโปรเจกต์งานใหม่ๆนะดูว่ามีพลังแต่ว่าสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือจะมีบริวารทิ้งภาระงานไว้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนแล้วล่ะค่ะนะคะอย่างบอกบอกก็คือเรื่องงานนะเรื่องค้ำกู้นะคะอ่าอย่างนี้ด้วยนะเราจะรับผิดรับชอบเอานะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดพี่น้องวันพุธกลางคืนทำบุญให้ทาน นะคะบริจาคเลือดบริจาคโลงศพผ้าห่อศพจะแจ่มมากเลยนะคะอ่าบุญเกื้อหนุนนั่นเองนะคะจะทำให้เราหนุนดวงนะคะดวงเปิดนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมานะคะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขหกหนึ่งแล้วก็ ห้าสองหกหนึ่งห้าสองค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีพลิกปาฏิหาริย์เกิดก่อนหน้านี้ โชคดีมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ อ่า มีโอกาสออกรถใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้อ่าสำหรับอัศวินถ้วยความรักประคับประคองนะคะ นี่ค่อยๆเดิน และก็พี่น้องวันพฤหัสบดีมีทางเลือกหนึ่งทางเลือกสองทางเลือกให้เลือก ก็แนะนำนะสำหรับสองดาบก็คือให้พี่น้องวันพฤหัสบดีเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในส่วนของสุขภาพนะคะสายตาดวงตาเอ็นข้อกระดูกนะบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยได้ด้วย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่สามารถแก้ไขได้นะคะสำเร็จชนะนั่นเองด้วยดาบสวมมงกุฎค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขหนึ่งศูนย์ และก็สองห้าหนึ่งศูนย์สองห้าค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะ วันนี้อาจจะไม่สะดวกนะคะ ในเรื่องของการทำคลิปนะไม่เป็นไรค่ะ อ่า พี่น้องวันศุกร์นั้นเงินเด่นมากเลยนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีแปดเหรียญมีเก้าเหรียญในวันพรุ่งนี้รอเงินได้เงินมี ผู้ควบคุมเหรียญราชินีเหรียญนั่นหมายความว่าการเงินต่อไปนี้รวยนะ พี่น้องวันศุกร์รวยนะคะ แต่เก้าดาบขึ้น ความหมายก็คือเหมือนทุกขลาภได้เงินอาจจะต้องเสียเงินหรือใช้เงิน อันนี้เราก็ต้องบริหารจัดการเอานะคะ พี่น้องอย่าจิตตกนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ ดูว่าการเงินนั้นเริ่มเดือนใหม่ตั้งดีขึ้นนะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ แถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะ โชคดีในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่ามีคนช่วยเหลือเรื่องเงิน โดยเฉพาะผู้หญิงนะแต่เราอย่ากลุ้มอย่าเครียดนะคะ พี่น้องวันศุกร์ขานะค่อยเป็นค่อยไปอย่านอนไม่หลับนะพักผ่อนให้เพียงพอเดี๋ยวไม่สบายค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะ มีเลขเก้า แปดสี่เก้าเก้าแปดสี่เก้าค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้น ชัดตริกขึ้น พยายามปรับตัวเองให้เกิดการสมถะสมดุล แต่ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับข้อบทกฎหมาย ถ้ามีข้อบทกฎหมายเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราหรือผู้ถือกฎหมาย ให้พี่น้องวันเสาร์นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเหมือนกับเดอะสตาร์นะและก็ใช้สมองสติปัญญาเป็นเลิศเหมือนกับ เทพแห่งเวทมนต์หรือ The Magician นั่นเองค่ะนะยังไงแล้วให้พี่น้องวันเสาร์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ ให้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเอาไว้ ส่วนสิ่งที่เราคอยไม่ว่าเราคอยเรื่องอะไรจะเข้ามาทีละอย่างทีละอย่างนะคะ พี่น้องวันเสาร์ขานะ เพราะว่าขึ้นไพ่ดีอยู่คือ The Star นะคะ และก็วางแผนอะไรไว้ให้ลงมือทำเลยค่ะ จะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่มาจากเออโทษนะคะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเซนส์พิเศษของเราหรือเลขที่เราคำนวณนั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะ มีเลขหนึ่งหนึ่งแล้วก็ เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ เอาละค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้องคะดูแลตัวเองด้วยเฮงๆรวยๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ